สวัสดีครับศูนย์ซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กจังหวัดแพร่นะครับ อาจารย์เอ็มสอนซ่อมเมนบอร์ดบุ๊กเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับวันนี้ มาเพิ่มตัวช่วยนะครับในการยกชิปยก CPU หรือว่า ไอทำให้บอร์ดแห้งนะครับ เวลาชื้นหรือว่าล้างนะครับ มาดูกันว่าคืออะไร เป็นเครื่องมือซ่อมนะครับ สแตนแตงคืออะไรเอ่ย มาแล้วดูเรามาดูกันครับผม ผมลงต่ำนิดนึงอ่า แต่นั้นแทง ตัวนี้ นี่ครับหน้าจอ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง warm บอร์ดนะครับผมรุ่น แปดห้าสาม เอ นะครับ อ่า ยี่ห้ออะไรอะ U อะไรสักอย่างนี่แหละ U E ยี่ห้า อ่า แปดห้าสาม เอ นะครับอ่าตัวนี้ อ่าเร่งความร้อน ตั้งแต่ ห้าสิบ องศาถึง ห้าร้อย องศานะครับ เป็นแท่น warm บอร์ดนะครับผมใช้ อ่า warm บอร์ดพวก การ์ดจอหรือว่าเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับผม warm บอร์ดเพื่ออะไรเพื่อว่า วางบอร์ดเพื่อให้ข้างล่างเขาร้อนนะครับเพราะว่า CPU บางตัวนะครับติดติดกาวมานะครับเอาไปยกในเครื่องยกชิปตัวใหญ่บางที อ่า เครื่องยกชิปเวลาเราเปิดอะครับ มันจะได้ประมาณ สองนาทีที่ตั้งไว้นะครับ แล้วสองนาทีมันต้องขยับแล้วยก พอข้างล่างมันไม่ไม่ร้อนดีอะแต่ข้างบน มันมันตามตรงที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยครับ มันก็เลยบางตัวออกยากแล้วก็บอร์ดก็จะช้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเอามาช่วย เวลาผมจะยก CPU เงี้ย ผมก็ เอาวางไว้เลย สองร้อยห้าสิบ องศาหรือ สามร้อย องศา วางไว้เป็น สิบ นาทีเลย เอาให้แบบ ข้างล่างดีๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเอาตัว hot air วนวนยก CPU เอา ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ตัววัดองศาน่าจะถึงสั่งต่างประเทศอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะถึง ตัวนี้ อของเล่นใหม่ ก็ที่จริงก็ไม่ใหม่หรอก เมื่อก่อนผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งอีก อีกรุ่นหนึ่งมันพังไปแล้ว พอมันมันใช้เยอะแล้วก็มันพัง พอมันพังทีนี้ก็ กลายเป็นว่า ไม่มีใช้ ก็เลยต้องได้ถอยใหม่ นี่นะครับ ตัว warm board แทนความร้อนอยู่ตรงนี้ อันนี้ accessory มีอะไรมาให้บ้าง อ๋อ ตัวล็อกครับ ตัวล็อก ตัวล็อก ตัวล็อกว่าจะให้มันสไลด์ หยุดตรงไหน อ่า ทีนี้ก็เหลือแต่ ออกแบบตัวดูดชิป ตัวดูดชิป เวลาเราจะยก ตัวดูดชิป เวลาเราจะยก เอ่อ ต้องเอาเครื่องปั๊มยังไง จะต้องเอาแบบ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้มาแนะนำเป็น อ่า ครบชุดนะครับ ก็จะมี อ่ะ ตัวล็อก สี่ตัวนะครับ ล็อกเพื่อว่าเนี่ย อย่างสมมุติอย่างเงี้ยครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ ล็อกใส่บอร์ดไว้ ก็จะได้ปลั๊กมา แล้วก็ตัว แล้วก็ชุด ก็มี มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวใช้งานแล้วเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะครับผม ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่โดยเราดูจากอันนี้โอเคเลย ความภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวยังไงจะมาใช้ให้ดูนะครับ